คุณจิ๊บเป็นไงคะมาเรียนที่นี่
เข้ามาบรรยากาศก็ดีนะคะ ขึ้นมาชั้นสองสวยมาก เห็นครูธัญวันแรกเลยอะค่ะ ครูเขาก็แนะนำพูดให้ฟังว่ากัวซาคืออะไร
อืม แล้วพอเรียนแล้วเป็นไงคะ
ประทับใจค่ะ เพราะว่าคือมันก็เหมือนอีกโลกหนึ่งของเราจากที่เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้นะคะเราก็มาได้พอมาสู่โลกนี้ปุ๊บเราก็ได้เพื่อนใหม่ได้ความรู้ใหม่
อืม
นอกเหนือจากที่เราอยู่กับที่เราเรียนหรือว่าถนัดมาทำงานมา
อื
feel ความรู้สึกมันคนละ
ม อืม
feel แล้วเราก็ได้เพื่อนใหม่ที่ความคิดแตกต่างกัน
อืม
และที่สำคัญนะคะ มีเจ้าของธุรกิจที่เขาเปิดมาเรียนด้วย เราก็ได้มุมมองของคนที่เปิดธุรกิจแถมครูธัญยังพูดถึงการตลาด
อืม ท่านไหนสนใจเรียนอย่าช้า เพราะท่านบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้คือเด็ดมาก เด็ดมากจริงคุ้มไหม
คุ้มค่ะ
คุ้ม
คุ้มข้าวฟรี น้ำฟรี กาแฟฟรี ขนมฟรี กินได้ไม่อั้น
อืม
<laughs> เอาจริงจริง